บนโซเชียลแชร์ข้อความแนะนำผู้ใช้รถยนต์ว่า 5 สิ่งสำคัญเหล่านี้ทำเองได้ไม่ควรเชื่อศูนย์บริการรถ เช่นการใส่น้ำยาล้างหัวฉีด การเปลี่ยนแบตเตอรี่ และการเปลี่ยนยางรถยนต์ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับนักทดสอบ และผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ครับ 5 สิ่งสำคัญเหล่านี้ทำเองได้ไม่ควรเชื่อศูนย์บริการรถ แบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ถ้าบอกว่าไม่ให้เชื่อเลยเนี่ยไม่จริงครับ
เขาบอกว่าเมื่อนำรถเข้าศูนย์ ศูนย์มักจะถามเราว่าให้ใส่น้ำยาล้างหัวฉีดด้วยไหม ซึ่งหมายถึงน้ำมันเบนซินแบบพิเศษที่จะทำให้การทำงานของเครื่องยนต์นั้นทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และทั่วไปแล้ว น้ำยาล้างหัวฉีดนี้ยังมีขายตามร้านทั่วไป แถมราคาถูกกว่าหลายเท่าตัว
เราคงเคยได้ยินเรื่องของกรณีน้ำยาปลอมน้ำยาที่โฆษณาเกินจริงหรือน้ำยาที่ไม่ได้ผ่านมาตรฐานการรับรองน้ำยาเหล่านั้นอาจจะถูกไปขายอยู่ตามร้านอะไหล่ที่เราเห็นว่าราคาดีเราไปเติมทำความสะอาดหวังว่าจะทำให้เครื่องยนต์เราดีมากขึ้นบางครั้งอาจจะเป็นการทำลายก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเครื่องยนต์เราทำงานสมบูรณ์ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใส่น้ำยาเข้าไปล้างทำความสะอาดหัวฉีด
การเปลี่ยนแบตเตอรี่จากอู่ทั่วไปจะราคาถูกกว่าแบตเตอรี่จากศูนย์บริการรถยนต์ค่อนข้างมาก นอกจากนี้หากเราเปลี่ยนแบตกับอู่ ทางอู่จะให้เราใช้แบตลูกเดิม turn แบตลูกใหม่ได้ด้วย
ถ้าเกิดเราจำเป็นจะต้องใช้ในรถบางรูปแบบเวลาที่ออกไปซื้อที่ร้านภายนอกก็ควรจะดูให้มีคุณสมบัติรองรับการใช้งานในแบบเดียวกันกับรถของเราราคาเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นแบบรุ่นประเภทเดียวกันส่วนต่างไม่เยอะมากในเรื่องของราคาของตัวชุดแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนภายนอกแล้วรับ turn จริงๆแล้วก็อยู่ในระดับประมาณ 200-300 บาทในบางที่อาจจะตั้งราคาเผื่อไว้แล้วบอกว่าโอ้รับ turn ด้วยราคาสูงแต่จริงๆแล้วส่วนต่างของราคาแบตเตอรี่ในศูนย์กับนอกศูนย์ถ้าเป็นคุณภาพเดียวกันเนี่ยต่างกันไม่เยอะมาก
การเปลี่ยนยางรถนั้นไม่จำเป็นต้องถึงศูนย์บริการเสมอไป เพราะตามร้านทั่วไปก็มียางที่มีคุณภาพไม่ต่างกัน แต่การเปลี่ยนยางรถยนต์จากศูนย์บริการจะมีราคาสูงกว่า
เราจะเห็นว่าจะมีรถในเกือบทุกรุ่นที่ออกแบบเอาตัวยางมาใช้กับตัวรถของศูนย์มีการปรับสเปคสูตรยางให้เหมาะสมกับตัวรถสำหรับรถรุ่นนั้นๆแต่ยางที่ขายภายนอกผู้ที่ซื้อเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกได้ว่าจะใช้ยางรุ่นนั้นเบอร์นั้นเกรดนั้นเกรดนี้ซึ่งก็จะมีระดับราคาที่ขายสำหรับคนทั่วไปที่ต้องการยางเบอร์นี้แต่ไม่ได้ถูกออกแบบพัฒนาแล้วก็ปรับสูตรสำหรับรถคันนั้นๆโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นราคาภายนอกก็เลยจะถูกกว่าซึ่งจริงๆแล้วผู้ใช้รถก็สามารถเลือกแล้วก็ตัดสินใจเองได้ว่าในยางชุดแรกที่เราใช้ขับออกมาจากศูนย์เราพอใจกับคุณภาพของมันไหมเมื่อถามเช็คราคาเปรียบเทียบยางอาจจะเป็นชื่อรหัสรุ่นเบอร์เดียวกันกับร้านทางด้านนอกส่วนต่างที่มันถูกกว่าคุณรู้สึกว่าอยากไปลองใช้ยางอันที่ขายทางด้านนอกเพราะส่วนต่างที่ถูกกว่าก็ได้เหมือนกัน
คนส่วนมากจะคิดเอาเองว่าศูนย์บริการจะใช้น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพดีกว่าร้านทั่วไป แต่ความจริงน้ำมันเครื่องของจากทั้งสองที่นั้นไม่ต่างกันเลย และเรายังสามารถหาซื้อน้ำมันเครื่องได้ด้วยตัวเองอีกด้วย ช่วยประหยัดเงินได้อีกหลายร้อยบาท
การเลือกซื้อน้ำมันเครื่องภายนอกที่เรารู้สึกว่าคุณภาพดีก็สามารถทำได้ที่คุณภาพสูงกว่าก็มีแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือจะต้องเลือกสถานที่ขายแพ็กเกจเป็นของแท้ด้วยของที่แพงๆดีๆก็จะมีคนทำปลอมออกมาขายการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องภายนอกเพื่อที่จะให้ได้ราคาที่ถูกกว่าศูนย์หรือให้ได้คุณภาพสูงกว่าศูนย์สามารถทำได้แต่ถ้าเกิดตัวรถยังอยู่ในการรับประกันเขาก็จะมีการกำหนดตัวน้ำมันเครื่องสารหล่อลื่นต่างๆที่จะใช้ภายในตัวรถและอุปกรณ์ด้วยเหมือนกันจำเป็นจะต้องใช้ของทางศูนย์เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพและก็มาตรฐานการสึกหรอของชิ้นส่วนต่างๆเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนภายนอกในขณะที่คุณยังมีการรับประกันอยู่อาจจะทำให้ศูนย์สามารถปฏิเสธการรับประกัน
หากรถของเรามีอาการไฟสัญญาณหรือระบบไฟไม่ปกติ การนำรถเข้าศูนย์จะทำการตรวจเช็คระบบอย่างละเอียด และจะมีค่าใช้จ่ายตามมา ซึ่งหากเราสามารถค้นพบปัญหาและจัดการเปลี่ยนหลอดไฟแบบง่ายๆได้เอง ด้วยการศึกษาจากคลิปต่างๆ ก็จะเสียเงินน้อยลง
ถ้าเกิดจะทำเองก็ควรจะต้องมีความชำนาญความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเปลี่ยนการแกะการถอดการที่เราไปดูจากคลิปจากอะไรแล้วเราไม่มีความชำนาญในบางครั้งอาจจะทำให้อุปกรณ์ของตัวรถเกิดความเสียหายค่าใช้จ่ายมันจะสูงกว่าตัวค่าหลอดไฟเยอะ
ดังนั้นสรุปแล้ว 5 สิ่งสำคัญเหล่านี้ทำเองได้ไม่ควรเชื่อศูนย์บริการรถที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
มีทั้งข้อที่สามารถใช้งานได้แล้วก็ข้อที่ควรระวังแต่ว่ามีสิ่งที่ไม่ควรทำรวมอยู่ด้วยถ้าเกิดจะแชร์ต่อจะต้องมีการแนะนำ
การดูแลรถยนต์หากทำอย่างถูกต้องก็จะช่วยให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ก่อนที่เราจะแชร์ข้อมูลใดๆ ควรจะศึกษาข้อมูลเหล่านั้นให้ดี เพราะข้อมูลที่เราจะแชร์ไปนั้นมีผลกระทบต่อคนอื่นจำนวนมาก
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม